ถ่ายต่อครับ มาแล้วพวกมาแล้ว มันเข้าตีทางไหนแค่นั้นแหละ มันเข้าตีทางไหนผมก็อยากจะรู้ มันเข้ากี่ทาง เข้าทางถ้าเราอยู่ทางไหนมันจะตีทางนั้นครับไม่เป็นไรเราก็อยู่ทางนี้ทางเดียว อันนี้มันสนับสนุนการยิงใช่ไหม ยิงโดนอะไรมั่งก็ไม่รู้ น้ำมันก็ยังไม่มีครับ มันยิงฝั่งนู้นก็ยิงนี่หว่า ใส่ไว้ก่อนครับเผื่อมันหลงขึ้นมาข้างบน ให้ให้มีไว้ก่อน ขี้หมูขี้ไก่ก็ให้มีไว้ก่อน เราต้องทำแนวป้องกันฝั่งนี้ด้วยปะ ชอบหลงขึ้นมา อ๋อถ้าเราอยู่ฝั่งไหนมันตีฝั่งนั้นครับไม่เกี่ยว ไม่ได้ อ่ะขยับไม่ได้กูเป็นไรวะ บัก บักอะไรสักอย่างหนึ่ง ตีกี่ฝั่งวะ ฝั่งเดียวนั่นแหละฝั่งที่เราอยู่นั่นแหละ เราอยู่ฝั่งไหนมันจะไปฝั่งนั้น ไม่ใช่ ลูกศรมา เฮ้ยมึงจะบังคับไปรีแพร์อะไรกูจะจีบลูกศร เทคมาก่อนครับ ไม่ใช่เทคมาดิ ต้องเอาข้างในก่อน หมดเลย หมดเร็วมากแล้วกูจะเอาอะไรไปสู้กับมึงวะเนี่ย นี่ครับ iron ore นะที่เราเราทิ้ง สิบเจ็ด มา เพียบเลย มันขึ้นมาข้างบนหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจฮะ ถ้ามันขึ้นมาข้างบนก็ตัวใครตัวเผือกครับ ต้องคอย คอยเสริมสองอันนี้ให้ดี เอาไปเก็บเลย ปูนเอาไปเก็บหนัก เก็บเสาไว้ก่อนครับ นี่ไงห้าสิบหกอัน คอยคอยดูแลสองตัวนี้อย่าให้มันพัง ต้องคอยซ่อมอย่างเงี้ยครับ คือตอนนี้เรายังทำอย่างอื่นไม่ได้ไง น้ำมันก็ไม่มี น้ำมันน่าจะหมด ทุบของพังนะครับนะ แล้วเราจะยิงช่วย เลขสามถ้าเราจะยิงช่วย ยิงไงเนี่ย แต่นำไม้พ่วงไม่ได้ครับ คอยรีแพร์ด้วยกันแล้วกัน <laughs> มันก็ยิงไกลนะเนี่ย มันเห็นมันยิงเลย ไม่รู้โดนไม่โดน โหลดไว้ก่อน จะรอดไหมเนี่ย อาศัยสองตัวนะครับ ไปใส่ทุกตัวไม่ไหว มันก็ต้องไปทำที่กั้นเป็นราวกันมันมันชอบปีนตรงนี้ด้วย แต่ก็คงถ้าขึ้นอยู่กับเราอยู่ฝั่งไหนด้วยครับ ถ้าเราอยู่ฝั่งนี้ไม่เป็นไร โหลดอย่างเดียว อัน อันเดียว ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ เทคมาดิ เทคมาดิ ไม่ใช่ครับ จะครับอย่างเดียวเลยเทค มา ไหนอะ เทคมาแล้วอยู่ไหนอะ ตอนนี้มันยังทำอะไรไม่ได้ครับ ได้ได้หน้าไม้สองตัวคุ้มครองฐาน ไม่น่ารำคาญนะ แต่เราต้องทำไว้อีกมุมหนึ่งนะ เผื่อป้องกันฐานเราเองนี่แหละ หน้าไม้น่าจะเป็นตัวดีที่สุด ที่เราทำได้ตอนนี้ครับ ตัวอื่นก็ยังทำไม่ได้ โอ้มันเริ่มมาทุบแล้วครับ ทุบของพังเปล่าวะ โอ้จริงด้วย ทุบ ตรงที่เป็นไม้อะพังครับ แต่ที่เป็นเหล็กไม่แน่ใจ ตรงนี้อัปเกรดได้ ดีแค่ ขาดของ เราต้องมายืนล่อมันอยู่นะครับ ให้มันมา เพื่อจะเป็นเป้าของหน้าไม้เรา หน้าไม้ใหญ่ ครับมาใหม่ หมดพอดีผมว่าขาดกิ่งไม้ เทคมาดิ เนี่ย อันนึงเนี่ย ชุดนึงอยู่เนี่ย มันไม่เทคว่ามีครับอย่างเดียว มันหนักอะไรไม่รู้ครับ นะ น่าจะหนักของอ่ะ เดี๋ยวผมเอาของเก็บก่อน เก็บหนักพวกเสาไม้นี่แหละ พลาสติกหิน เนี่ยโอเลมันมีอยู่เราไว้ไม่เป็นที่เฉยๆบัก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 เทคมาดิ ไม่ใช่ครับเทคอ่าครับก็ครับอ่ะ ขาดกิ่งไม้ <laughs> มึงต้องขาดสักอย่างสินะนะ เหลืออยู่ชุดเดียวครับเนี่ย รอดไม่รอดขึ้นอยู่กับชุดนี้ อ่ะ รอดไม่รอดขึ้นอยู่กลุ่มนี้ อ่าเมื่อกี้เนี่ย ผมเอาขึ้นมาแล้วเนี่ย ห้าดอก ขาดกิ่งไม้เราต้องเอายางไม้ไปทำ กิ่งไม้ยางไม้ไปทำฮะ ทำอะไรไม่ได้แล้วครับลูกธนูหมด <laughs> เอ้ยจนใจเลยกู กิ่งไม้ยางไม้ลูกธนูหมด น่าจะเบาแล้วแหละ เว็บใกล้หมดแล้วใกล้หมดเวลาของเว็บแล้วครับ เฮ้ย repair หน่อยไหมเดี๋ยวมันทำพังวะ ก็ยังขาดกิ่งไม้อยู่เหมือนเดิม tree branch ขาด tree branch ไปมา คลิก save หน่อย ทำไงวะมันขาดกิ่งไม้ เราว่าเราฟันมาเยอะอยู่นะ เอามาก่อน อะไรเป็นอะไรมั่งวะเนี่ย ผ้า ไปมาดิ ผมเอา กิ่งไม้ได้กี่กิ่ง ไปมา กูบักอะไรสักอย่างหนึ่งครับ ขยับไม่ได้เลย ขึ้นไป ถ้ามันโดดขึ้นมาเจ๊งเลยนั่นเนี่ย เอ้า บักอะไรสักอย่างหนึ่งครับ น่าจะหนักอ่ะหนักอะไรเดี๋ยวผมดูก่อนเอาของให้แก่ตัวก่อนหนัก โหหนักปูน หนักปูนหนักไส้หนักผ้า ไป ทำเพิ่มกันป้องกันตัวเองข้างบน พังแล้วครับไม่รู้ตรงไหนพัง ได้ห้าอัน ห้าอันต้องป้องกันตัวเองได้ปะ ยิงซะหมดเลยมึง พอครับ ไม่รู้มันตีตรงไหนพังผมขยับไม่ได้เนี่ย โอ้หน่ะ ตีพังยังวะ ขึ้นได้เหรอ แล้วก็แค่นี้ก่อนครับ